และ เซเว่น อีเลฟเว่น ร่วมเคียงข้างสังคมสู้โควิด สิบเก้า นะคะในการเร่งขับเคลื่อนโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันน้อมถวายแอลกอฮอล์เจลเครื่องวัดอุณหภูมิน้ำดื่มให้กับวัดผ่านทางมหาเถรสมาคมค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่นเดินหน้าสานต่อโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันเร่งส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามใน สิบแปด จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดพร้อมทยอยส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคในโครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ตามเจตนารมณ์ของนายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อนทางด้านสุขภาพและด้านเศรษฐกิจรวมถึงพระภิกษุสงฆ์ล่าสุดได้น้อมถวายเครื่องวัดอุณหภูมิแอลกอฮอล์เจลพร้อมน้ำดื่มผ่านกรรมการมหาเถรสมาคมเพื่อส่งต่อให้กับวัดในเขตปกครองทั่วประเทศและที่ผ่านมาได้ถวายไปแล้วรวมสี่วัดประกอบด้วยวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร วัดยานนาวา วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารและวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ในครั้งนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมรับถวายหน้ากากอนามัยเครื่องวัดอุณหภูมิแอลกอฮอล์เจลและน้ำดื่มจากนายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ประธานกรรมการบริหารพร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชนผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และเซเว่น เดลิเวอรี่เพื่อช่วยดูแลสุขอนามัยและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่พระสงฆ์สามเณรในเขตปกครองที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารตามปณิธานองค์กรร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคนนายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซี พี ออ เล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนจึงได้เดินหน้าสานต่อโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์อาทิเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิให้กับบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงพระสงฆ์และกลุ่มเปราะบาง
ซี พี ออ ก็ศรัทธาในพุทธศาสนา แล้วก็ยกวัดที่เซเว่นตั้ง ยี่สิบห้า ปี แน่นอนครับในช่วงนี้ก็ทราบว่าพระก็ต้องการเรื่องของสาธารณสุข เราก็หามาถวายทำเท่าที่จะทำได้ คนไทย ไม่ทิ้งกัน
ก่อนหน้านี้ ซี พี ออ ได้ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลสนามใน สิบแปด จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดพร้อมทยอยส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งด้านสุขภาพและด้านเศรษฐกิจ
ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่อีกหลากหลายจังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะไม่ว่าจะเป็น